ตอนนี้ก็คือเป็นการแสดงของดัมเยอรด์แต่ละสีเลยนะครับอ่าเด็ครับดัมเบอรด์ไม้ที่1นึ่เด็กหิงอารัญญาพิธีเปิดงานเริ่มแล้วจ้าเพื่อนๆอ,อันนี้ก็อังกอก็เอามาให้ดูเป็นคลิปสั้นนะคะเพื่อนๆอ,อยากติดตามก็เข้าไปดูคลิปยาวได้เลยจ้า ตามด้วยป้ายแฟนซีนะคะแฟนซีของเรามีอะไรบ้างมีจระเข้มีกลังเทศกาลกระบาดถึงคืออะไรคะเนี่ยคือตาดับนีอยูเนาะคริสต์าะคริสต์มาสโอ้โหโอ้โหมีฮาโลวีนด้วยนะคะโอ้อันนี้ปัญหายาเสพ